บรูซนะครับผมเจอกับแมกโนเลียโดยที่แมกโนเลียเริ่มก่อน ต้องถ่ายเยอะๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเงิน
1 2 4 5
ผู้เล่นประจำเขาไม่ค่อยอยู่แล้วครับ
หมายถึงไอ้เต๋าเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมได้จัว
เอ้ยโทษโทษโทษ ฮิวซะด้วย
อะไรอ่ะ
นึกว่าเริ่มหลัง
เฮ้ยอัดกลางคลิปเลยนะ จัว
<laughs>
เมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เมาเมาเริ่มมึนแล้วครับ
ไรครับเริ่มหลังเนี่ยจัว ชาร์จ ไปแล้วหนึ่งใบ
เดี๋ยวก็สับเด็กไม่นอนหรอกพี่ภูไม่มีปัญหา
ตี
ไม่การด
ขี้
ไม่มีสับแมกโนเลียผมไม่มีสับ
โอฮิวโอสองฮิวเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ทุน
จัว3ฮิวต่างหาก
อืม
ว่าแต่ฮิวติดกันเลย3ใบวะอ่ะใบที่4
โอ้ย
เนาะ <laughs>
8
หนึ่งทิกมา
8เอ้ย10
ไม่การ ยู
จบ เนี่ยว่าง่าย
ว่าไงนะ อย่างนี้ว่าเขายืมไม่ได้ก็โอเคหน่อย ไอ้ควายนี้สวยดีว่ะ
ไร
ด่าเพื่อนควาย
เข้าโซ
เป็นควาย
จัว
มีที่02โบจานคอน
แอทแทคคือ
ได้เดียวแล้วเด้งไอ้นี้ผิดไป ได้เดียวแล้วเด้งไอ้นี้
โอเค ขี้
เฮ้ยไม่นะน้อง
ว้าว ผ่านเลย
อ๋อตีเลีย
เราต้องทำลายเกมลุกอีกฝ่ายก่อน
เหรอ
เพราะเราตอนที่จะใส่เรายังเล่นไม่ได้
อืม
โซบลา
ไม่มีหรอก
เฮ้ยแล้ว
มาแล้ว โบจานคอน
ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยตอนนี้
มันหน้าเหมือนไอ้โบ๊ทเลยวะดูไหม
โอ้ย
โอ้ยด่าเพื่อน
บ้านหนึ่ง
ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เห็นโบจานคอน
มาตีทั้งแถว มาตีทั้งแถวหน้าเรายังไม่ผิดเหรอ
น่าเกลียดมากไว้หลังด้วยเหรอ
เดี๋ยวไว้ได้เรื่องอันนี้ตีจากแนวหลังได้10แบนก่อน
เดี๋ยวนะ
13แบน
สองได้
รอนพลังข้างนี้ จั่วทัตเตอร์บาร์บวก 5,000 จากไอ้นี้แล้วก็ไอ้นี้โดนเลิกจากเอฟเฟกต์แบนจะบวกอีก23ก่อน
เดี๋ยวนะ
30
โอ้ย
จบ
เยอะดอ ตัวยิง
และไม่ดี
ไม่ดี
อุ้ยราศีงามเหมือนกัน ทำไมถูกทิ้งมี skill เหรออ่านจัง
ไม่มีไม่มีพี่
ไม่มีนะ PG
<laughs> เออนั่นแหละ
ถูกทิ้งถูกทิ้งเราสามารถหยิบพีจีในกองขึ้นมือได้
นะ ทิ้งเปล่างั้นเลยเหรอ สองได้เล่นดูดิอยากลองของ
อัน
อยากลองของ
อุ้ย
หยุดได้ไอ้ขี้กาด
นี่มาอยู่ตรงนี้
ตกทิกเดียวก็จบคิดมาก
เอ้ย ท้าทาย
โอ้ย
เหี้ย
อุ้ย
ก็มาดิ
ก็ตายซะ 13 2รอน
ไม่กาด รอนไปอะไรดอ
ข้างนี้ เอ้ยคลิผู้ผิด รันข้างนี้คีแบน
คิแวน ฮะฮีนได้
ขี้โกงนี่หว่า อันนี้ตีไม่เข้าอันนี้25
ดับฝันไหม
23
5,000เท่านั้น
เห็นนะ
23
5,000เท่านั้น
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ข้างนี้ 28
ขอน้อยนะขอ5,000
5,000
5,000ไปนะ
เออน่าเกลียด
5,000 แล้วก็10,000
จริง
5,000
28
พี่เจ
จบ
เดี๋ยวไปเนี่ย ไปหนึ่งนะ ไอ้5,000ย้อนไปตรง5,000ไปหนึ่ง
โอเค
อือ เอ้ยตลก
จบ
จัว กูน่าไปปล่อยมันไปตาย Final Rush
Final Rush
เฮ้ยจะทำอะไร
อยากรู้เหรอ
ก็ไม่เท่าไรนี่
เออใจเย็นลูก Battle Phase
แน่จริงก็มาดิวะ
8กับ13 21 สกิลยัสโซ1ใบ จัวชาร์จ31
เฮ้ยเยอะไป
เข้าโซ ชี้จูเลียนบวก10,000ตีเทคหลังก่อนบัสหนึ่ง เก็บเข้าโซ หยิบเงินโซหนึ่งใบขึ้นมือ หยิบเป็น ไม่หยิบไว้ด้วยหยิบรอด้วย คนนี้วัดหนึ่ง ชาร์จโซชาร์จตามจำนวนแดมหารด้วย2เป็น2ใบ จากนั้นโดดจาก ในโซตามจำนวนใบที่โซชาร์จได้
เฮ้ย
ออกแล้วก็บวกไป ใบละ 2,000 ของ damage ก็บวกไป10,000 13 23 33 41
เฮ้ยเยอะไป
สกิล ยโซ จัว ชาร์จชาร์จทิกทั้งนั้นไอ้เหี้ย
<laughs>
13 23 31
31อีกแล้ว
ถูกต้อง
20,000แล้ว
การ์ด
เข้าโซ ชีพบวกไปอีก10,000แวนการ์ตี้สกิลโซบัส5 2 3 4 5
โอ้เวฟเยอะว่ะ
ลุก
ลุก
ไม่การ์ดเยอะไปไม่ไหวแล้ว
บอดบอดเว้ย 3-3
3-3เลย
ใช่แล้ว
รอน
3-3 15,000
นี่ นี่ นี่
โอ้แบงค์เดียว
ผ่าน กูรอดไงก่อน
โอ้จั่วยิง
มาคิวเลยกู 1-2
อ่ะไม่คุยมาก13เท่านั้น
เฮ้ย3 4คิวหมด
แต่ยังเหลือโอเวอร์หมดเหมือนกันเมื่อกี้หมด
กาดไปแล้ว
ไม่เป็นไรได้โชว์แล้วว่า
คีพลัง รอพลัง <laughs> คีอาคีพลังแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมว่า โอเคนะครับผม แมกโนเลียเกรด4ชนะไป